これお土産、実はバンコク行ってて。
分かったふりしないでよ。え？バンコクの正式名称はね、クルンテープマハーナコンアモーンラッタナコーシンマヒンタラユタヤマハーディロックポップノッパラトラーチタニブリーロムウドムラーチャニウェイトマハーサタンアモンビマン Avatar サティットサッカタッティアウサヌカムプラシット。
ตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ทำให้ผู้คนต้องเริ่มปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ หรือไม่ก็เริ่มทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อแก้เบื่อ ยกตัวอย่างเช่น การเต้น TikTok การเริ่มทำอาหาร รวมไปถึงการดูซีรีส์ใหม่ๆ ด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้คนญี่ปุ่นเริ่มดูซีรีส์ไทย ตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด แต่ทว่าชาตินิยมอย่างญี่ปุ่นจะสนใจซีรีส์ไทยได้อย่างไร และมีซีรีส์เรื่องไหนบ้างที่คนญี่ปุ่นเขาดูกัน วันนี้ เอส พี วาย มีคำตอบ ในสมัยก่อนเมื่อชาวญี่ปุ่นพูดถึงประเทศไทยก็คงจะตอบได้ว่า ช้าง อาหารไทย และมีโฆษณาโรงเรียนกรวดวิชาที่มีเด็กชายคนหนึ่งซื้อของฝากมาจากกรุงเทพ นั่นก็คือ ช้าง แต่ฝ่ายหญิงดันตอบกลับไปว่า อย่าทำเป็นรู้หน่อยล่ะ และก็บอกชื่อกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์เต็มๆไปเลย ขนาดแอดยังพูดไม่ได้ แม่สุดยอดจริงๆ
これお土産、実はバンコク行ってて。
分かったふりしないでよ。え？バンコクの正式名称はね、クルンテープマハーナコンアモーンラッタナコーシンマヒンタラユタヤマハーディロックポップノッパラトラーチタニブリーロムウドムラーチャニウェイトマハーサタンアモンビマン Avatar サティットサッカタッティアウサヌカムプラシット。
รวมไปถึงแม้กระทั่งของฝาก เมื่อมีไอดอลญี่ปุ่นมาเที่ยวที่เมืองไทย ของฝากนั้นก็จะต้องมีช้างติดอยู่ ยกตัวอย่างเช่นกางเกงลายช้าง หรืออะไรก็ได้ที่มันมีช้าง เพราะหลายๆคนในต่างประเทศยังติดตาอยู่เลยว่าประเทศไทยเดินทางไปโรงเรียนด้วยช้าง กลับมาที่เรื่องราวความดังโป้งเปียงโป้งป้างของซีรีส์และละครไทยที่แดนปาดิบ มันเริ่มต้นจากทวิตเตอร์ท่านหนึ่งที่ได้สรุปซีรีส์วายเอาไว้ที่เขาเขียนไว้ว่า ไทย บี แอล หรือ Thai Boys Love และมันน่าสนใจมากๆ จึงเกิดการส่งต่อ ในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการระบาดของโควิด สิบเก้า รัฐบาลญี่ปุ่นจึงได้ขอความร่วมมือให้ประชาชนห้ามออกไปข้างนอก จึงทำให้คนญี่ปุ่นมีเวลาว่างมากยิ่งขึ้น และซีรีส์วายก็ได้รับความนิยมนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จึงทำให้ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก็ได้ปรับตัวเช่นกัน ด้วยการใส่ซับไตเติลมากถึง สี่สิบ ภาษาในซีรีส์ Together the Series หรือเพราะเราคู่กัน นอกจากนี้ยังมีการจัดอันดับ ranking ว่าซีรีส์วายแนะนำของคนญี่ปุ่นที่ควรจะดู อันดับหนึ่งนั่นก็คือเพราะเราคู่กัน อันดับสอง โซตัส The Series และอันดับสาม TharnType
สวัสดีครับ ผมชื่อไทป์ ชีวิตผม
ดังจนถึงสถานีโทรทัศน์ญี่ปุ่น และโรงภาพยนตร์ของญี่ปุ่น ต้องออกมาฉาย นั่นก็คือซีรีส์เรื่อง Together the Series ถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปออนแอร์บนทีวีโอซาก้าตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น มีทั้งหมด สิบสี่ ตอน แม่เรียกได้ว่าเกิดขึ้นได้ยากมากๆ สถานีเบอร์ใหญ่ของญี่ปุ่นที่ซื้อหนังไทยไปออนแอร์และในส่วนของ Together the Movie ก็ถูกฉายในโรงภาพยนตร์ที่ญี่ปุ่นก่อนเมืองไทยด้วยซ้ำ ในวันที่ สี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
とびきりハッピーなラブストーリー。トゥギャザー・ザ・ムービー。
มองกูขนาดเนี้ย เดี๋ยวกูก็จูบให้ล้มเลย
เพียงสบตาเท่านั้น ก็เจอข้อสอบ เอสทริก เลย เป็นอีกหนึ่งซีรีส์อีกหนึ่งละครที่ได้รับความนิยมที่ญี่ปุ่นนั่นก็คือบุพเพสันนิวาสหรือในชื่อญี่ปุ่นนั่นก็คือ
運命の二人。
นั่นแหละที่แปลว่าพรหมลิขิตของเราสอง ที่มีฉายผ่าน Netflix ของญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน และอีกหนึ่งภาพยนตร์ไทยที่ดังมากๆในญี่ปุ่นนั่นก็คือฉลาดเกมโกงหรือ
バッドジーニアス。
ซึ่งเข้าฉายที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และได้รับกระแสตอบรับดีเกินคาดมากๆเลยแหละ คนญี่ปุ่นชอบมากๆ ชื่นชมสุดๆว่าคนไทยสามารถสร้างภาพยนตร์ได้ระดับนี้เลยแหละ โดยปกติแล้วสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุง Tokyo ก็ได้มีเทศกาลหนึ่งที่เรียกว่า
Thai Festival。
หรือ Thai Festival โดยจะจัดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปี โดยเริ่มมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมา โดยมีการขายอาหารเครื่องดื่ม เริ่มไปถึงเชิญชวนศิลปินชาวไทย มาแสดงที่ญี่ปุ่นด้วย ยกตัวอย่างเช่น บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ดาเอนโดฟิน รวมไปถึงแอดคาราบาวก็เคยขึ้นเวทีนี้ด้วยเช่นกัน แต่ก็อย่างว่าแหละด้วยการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงทำให้สถานทูตได้ปรับเปลี่ยนใหม่ในชื่อ Thai Drama Festival เป็นการจัดเทศกาลแบบออนไลน์แทนนั่นเอง เพื่อปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน โดยจะมีการใช้พื้นที่ส่วนหน้าของสถานทูตเพื่อเป็นการเปิดร้านขายของอาหารไทย และเปิดโอกาสให้ผู้ชมบางส่วนเข้าไปเยือนในสถานทูต และมีการจัดแฟนมีตออนไลน์นักแสดง 2gether ไบวินกันแบบสดๆได้สิ งานนี้คนญี่ปุ่นชอบมากๆ
とウィンが出演します。ふたりがインタビューに答えるとともに、日本のファンのためのサプライズを用意しているそうです。
รวมไปถึงภาพยนตร์ How to ทิ้ง ก็นำไปถูกฉายที่ประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน
สไตล์มินิมอลมันก็พุทธพุทธอะค่ะอืมส่วนตัวเรารู้สึกว่าก็อะไรที่มันไม่ใช้แล้วมันไม่จำเป็นอะเหมือนการปล่อยวาง
สถานีโทรทัศน์ช่อง เอ เอ็น เอ็น News หรือช่องพี่ใหญ่ของญี่ปุ่นเนี่ย ก็ได้สัมภาษณ์ผู้เข้าร่วม Thai Drama Festival ที่สถานทูตไทย เมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเขาจะชื่นชอบอะไรกันบ้าง ยกตัวอย่างเช่น คนนี้เขาได้บอกว่า เวลาผมดูซีรีส์ไทย ผมก็จะมีความสุขขึ้นมา ผมรู้สึกอยากจะขอบคุณจริงๆ และสาวสองคนนี้ก็ได้บอกว่าก็เป็นเพราะว่าตอนนี้ พวกเรื่องที่ฉันรู้สึกไม่ชอบ หรือวิตกกังวลอยู่ก็ลืมไปเลย เพราะว่าละครไทยนี่แหละ และคนนี้ก็ได้บอกว่า ในซีรีส์มักจะพูดว่าอร่อยนะอยู่หลายครั้ง และฉันก็ลองทานดู มันก็กรอบๆแล้วก็อร่อยนะ อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ได้สรุปแล้วประเทศไทยมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่าช้างไทยและภาพลักษณ์เก่าๆที่บอกว่าคนไทยขี่ช้างไปโรงเรียนก็เริ่มเลือนหายไป เนื่องจากเป็นที่ซอฟต์พาวเวอร์ไทยนี้แหละ และก่อนจะจากกันไปแอดเป็นอีกหนึ่งคนที่สนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ของไทย และแอดก็อยากให้ทางรัฐบาลได้เห็นโอกาสในช่องทางนี้ เพราะกรณีศึกษาซอฟต์พาวเวอร์ของเกาหลีใต้สามารถผลักดันอุตสาหกรรมต่างๆไปได้ไกลทั่วโลก และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดแชร์ไปเพื่อนๆของเพื่อนๆของเพื่อนๆได้รู้ด้วยล่ะ ว่าอุตสาหกรรมไทยกำลังเริ่มบูมแล้วนะ และกำลังจะเปลี่ยนทัศนคติคนไทยในสายตาต่างชาติ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ